จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเชิญร่วมกิจกรรม โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อก่อให้เกิดกระแสพาครอบครัวเข้าวัดทำบุญ และอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในชุมชน และเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นกระตุ้นให้เกิดทุนทางวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ รวมทั้งเป็นการขยายโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญตักบาตร รักษาศีล เจริญภาวนา นอกเหนือจากวันธรรมสวนะ และในโอกาสต่างๆ จึงได้กำหนดโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ตักบาตรสะพานซูตองเป้ณวัดภูสมณาราม บ้านกุงไม้สัก ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ สิบ มิถุนายน ถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามกำหนดการดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง วันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่สอง วันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน ครั้งที่สาม วันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครั้งที่สี่ วันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม ครั้งที่ห้า วันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม และครั้งที่หก วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรม ทำบุญตักบาตรสะพานซูตองเป้ สะพานไม้แห่งศรัทธา อธิษฐานสำเร็จ ร่วมฟังพระธรรมเทศนา เจริญจิตภาวนา ไหว้พระขอพร พระมหาจักรพรรดิอธิษฐานสำเร็จ และอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนบ้านกุงไม้สัก ทั้งนี้ได้กำหนดวันแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน เพื่อแจ้งประชาสัมพันธ์การจัดโครงการดังกล่าว ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดภูสมณาราม บ้านกุงไม้สัก โดยนายเอกวิทย์มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการแถลงข่าว จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ศรัทธาสาธุชน นักท่องเที่ยว ผู้ที่สนใจ ร่วมกิจกรรม ตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดแม่ฮ่องสอน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด